ม จะเป่าคาถา มหารวย
นี่
โดนหัวใจคนสวย
เชื่อแล้ว
ให้มาลง เสน่ห์
อ่าเป็นไง
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าบเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอม
เขย่าลูกคอ
โอ้ย พอคุณเอ้ย
ครับ
ถ้าเกิดมึงสองคนได้กันนี่ลูกออกมาจะสอยมือเขือแดกไหม กูเชื่อแล้วชอบเด็กวัดใช่ไหม จากที่สายตาเห็นนะ
ครับ
เด็กวัดจริงอะ
ยังไงครับวัดอะไรฮะ
ผู้ ผู้ใหญ่วัดไม่เตี้ยขนาดนี้
เออ
มึงช็อตเฮียอะไรเนี่ยเป็นไรไหม พี่หมายเขาเล่นมาตั้งนานแล้วมึงมาช็อต เป็นไงอยู่อยู่อยู่โรงพี่สนุกไหม
บู ฮะ สนุกดีครับสนุก
อยู่เลยพี่ สนุกมาก มึงใครหน้ามึงกับหน้ากูเหมือนกันนะรู้ตัวไหม เออหน้าหน้าเหมือนหน้าไอ้แพรวด้วยคล้ายๆกัน ลิเกลิเกเราเนี่ยน่าจะหาไม่นี่ได้สามแล้วหามาอีกสี่คน เอาไว้ งานไว้ครูเล่นเรื่องสโนไวท์
เฮ้ย ไอ้บ้ากูไม่ใช่โนบิตะ
คนละเรื่องแล้วคนละเรื่องแล้ว
อ๋อคนแคะ
อืม ปวดหัวปะ
บู บูไปไหนมา พี่ตามหาบูตั้งนานอ่ะ
สภาพพี่ทำก็น่ารักฉันทำเหมือนอะไรก็ไม่รู้ละจ้า
Puppy love
พี่บุญนำจ๋า พี่บุญนำต้องช่วยฉันนะเจ้าไม่ช่วยฉันเลยนะ
อืมแน่
ไปไหนมาจับตัวฉัน
อืม เด็กเด็กปหกรักกัน puppy love puppy love
พี่บุญนำพี่ต้องช่วยฉันด้วยนะ
นี่ เจ้าอยู่ที่นี่ได้ไง
ฉันกับลูกโดนจับมาจ้า
โดนจับ
ใช่ องค์อัศนัยที่เขาไปง่อยเขาจับฉันแล้วก็ลูกมาด้วยจ้า
มีมีลูกก็เหรอ
ลูกของพี่ไง
มีแล้ว
อ๋อมีลูกก็เหรอ
มีแล้ว
ลูกชื่อน้องตะโพน
น้องตะโพน
ใช่รู้ไหมชื่อใคร
ใช่
ชื่อใคร
เติ้ลแพลว
อุ้ย
อ้าวเฮียอะไรกูอีกอะ ยี่หวายังไม่ทันจบไม่มาตะโพนอีกแล้วเหรอ
ชื่อนี้พี่ตั้งให้ลูก
ตะพื้นตะพือเลย หายกูนี่เอาไม่เลือกเลยมั้งลักษณะกูเนี่ย
พี่ต้องไปช่วยฉันนะเอ้ยพี่ต้องไปช่วยนะ
ไม่ต้องกลัว
เขาจะไปฆ่าพี่ จริง
ไอ้อัศนัยใช่ไหม
อืม
มันเป็นง่อยใช่ไหม
เออ
มันเป็นยังไงทำให้ดูหน่อย
โอ้โหไม้
หยอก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 เอาอย่างงี้
เข้าไปงี้ไง ไอ้ง่อย
เป็นง่อยใช่ไหม
อืม
เอาอย่างงี้ พี่จะไปค่ายอัศนัย
จ้ะ
แต่ว่าเราจะไปแบบธรรมดาไม่ได้
ไปยังไงจ๊ะ
เราต้องไปแบบ ให้สายแนนเพิ่นจ้องหน้าเอา สองเฮาใส่กัน แน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอ
เดี๋ยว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 ได้ไหมได้ได้ไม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 ้
แล้วกะ
ไม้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 
บ่ยะ
คือ คือไหมไทยเวลาเขาเต้นเนี่ยเขาเขาเต้นใส่เขาปั่น ที่มึงเต้นอยู่เมื่อกี้เนี้ยโขนลิงมึงรู้ตัวปะ
อะไร
ไม่เชื่อมึงลองเต้นใหม่เอาเอาไอ้ร้อง
ไอ้สายแน่นเพิ่นจ้องหน้าเอา
อาจจะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นไหม
สอง เฮาใส่ฮะ
มึงมันโขนลิงอะมึงเต้นเนี่ยโขนลิง ไอ้แล้วไอ้มึงเต้นเนี่ยกูก็พอเข้าใจได้มึง
อะไร เออ
มึงเต้นดิ
ชอบจ้ะ
ชอบอ่ะอ่ะลองลองเต้นให้คนเดียวอ่ะมึงร้องร้องให้มันเต้นคนเดียว
ให้สายแนนเพิ่นจ้องหน้าเอา สองเฮาใส่กันแน่เด้อ
เอ่อถึง
ชาตินี้เฮา
เจ้าภาพครับเรายังราคาเดิมนะครับไม่ลดนะครับ อันนี้เราเล่นเพราะว่าเราไม่ได้เล่นนานๆจะเล่นครับแต่ว่าราคาเรายังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นแค่ sample sample ถ้าเกิดหาไปรับรองว่าอาจจะดีกว่านี้อันนี้ยุคยุคปรับปรุงนะครับปรับปรุงนะครับอันนี้ยุคปรับปรุง
ไปเถอะจ้ะ
แทนพี่ไปแล้ว
เออไปไปเถอะ
โชคดี
ไปไปไปเลย
ปิชนี่ เหลืออีกหนึ่งท่านครับนี่
นี่
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตอนนี้ท่านจะได้พบกับอภิมหาความเจริญหูเจริญตาด้านหน้าเวที ชายคนนี้เกิดมาเพื่อยืนอยู่บนจุดสูงสุดของความฮา
ไอเติ้ลพอและไอชิบหาย
อ๋อโอเค พบกับพระเอกมาดุนกดีดี follow follow เดี๋ยวฉายไปที่เขานะพบกับ
พอแล้ว
พระเอกมาดุน้องนุกกิษดาเด้อเด้อเด้อ
แม่งประกาศซะกูไม่กล้าออกเลย
น้ำในบึงนั้นมันกระชอน กระชอกกลายเป็น ละลอกเสียงซาตึงซาตึงตึงซา ตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงโมแดง
เอ้าเป็นอะไรนะ
เสียใจ
เสียใจเรื่องอะไร
กูลืมเนื้อ
เอ้า โหน้องมาซะดีดิ
มึงใครเนี่ย
เอาไม้นี่เอา
กูมาคนเดียวก็ดีอยู่แล้ว
เอาไม้ไป พยายามจะแต่งตัวให้เหมือนกิดดาให้ได้อะนะ
ออกมาทำอะไร
เอามาทำอะไร
เล่นลิเก
โอ้โห
โอ้มาเล่นลิเก
หลับถึงห้าทุ่มกว่า เพิ่งตื่นเนาะ วันนี้พี่นุมาตามหาเมีย
แล้วมึงมาทำไม
ตามหาแม่
ตามหาแม่
ราง รางวัลใครแม่
รางวัลใครครับ
น้องยิว
ยิวโอ้
อ่ะ
ไป
เดี๋ยววางไม้ไว้ก่อน เอาไม้วางไว้ อ่ะ
ปานัน
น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 ะ เนี่ย
เอ
ปานัน้
ย จะเรียกกันอีกนานไหมเนี่ย
คน
คิดถึงไง
ไม่เจอกันนานวะมัน
เออ
คิดถึงเมียปานันเจ้าโอ้ไม่เจอตั้งนาน โอ้โหกอดแน่นมากวันนี้ โอ้ย ปานัน <coughs> ปานันโอ้ย เป็นไรเนี่ย
มันเคี้ยว
อืม
กูกลัวมึงแล้วนะ อะไรเนี่ยเป็นอะไร
มันนี่มา มาช่วยหน่อย
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยปานั่น
น้องมาอยู่ที่นี่
โอ้โห ที่นี่มันต้องไม่ดีแน่ๆ
ไม่ดีเลย เพราะว่า
โอ้
เจ้า
เจ้ามึงนี่ตายมากี่ปีแล้วอี
เอา
เออโอเค
อ่ะล้อเล่นล้อเล่น
เออ
ปานัน เจ้า เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ก็เจ้าที่เป็นน้อยจับตัวนั่นมาที่นี่
เดี๋ยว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  ไอไอยูไปไหนแล้ววะ
เอาโน่นไง เดินพันแข้งพันขาเขาดูอยู่นะ
นี่อยู่นี่
ไอยิว โอ้โห
ได้ได้เรื่อยๆ
ตายแล้ว หาค่าเทอมอะไรแม่มันไม่ไปโรงเรียนเลยในทุกวัน
หา
ให้ไปโรงเรียนมันก็ร้องไห้
<laughs>
โอ้โห หมดหรือยัง อะไรแม่ แม่นี่เป็นแม่ยิวปะเนี่ย เราเล่นนะแม่
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยวะชีวิตน่าอิจฉาไหม
ว่า เออเป็นยังไงอะ
นอนนอนตั้งแต่ทุ่มครึ่ง
พอตื่นมาเป็นไง
โน้ตโน้ตตรง
ได้ตังค์เต็มทุ่งเลยเนี่ย
อืม ดีพวกกูเล่นกันแทบตาย
ไม่
ลงไม่ได้หรอกแม่เดี๋ยวมันเลิกตีซี่ นะ ปล่อยน้องยิวเข้าไป
ช่วยด้วย
แล้วเจ้าเนี่ยมาทำอะไรที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ก็บอกว่าเจ้าที่เป็นง่อยเนี่ยจับตัวมาที่นี่มาให้แต่งงานแล้วเขาก็บอก
มันเป็นง่อยเหรอ
ใช่
มันเป็นแบบไหน เออเออ
โอ้ อุ้ย
เออ
นี่
เออ
โอ้
เดี๋ยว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  มึงก็เป็นง่อยเมื่อเหมือนกันนะ งานน้าเป็นง่อยไหม
ได้เลย
มันจับเจ้ามา
ใช่
บ้าไอ้มาแตก
อืม
พี่ไม่ยอมหรอกนะ
เป็น
มันจับเมียพี่มาพี่ไม่ยอม
ลิเกที่ไหนกระทืบขาหลัง
ก็คืบหน้า
ธนาสายอ่ะ
อ๋อ แล้วแต่เขา
จะนัดทางซ้าย
มันเป็นใครกันที่มันจับเจ้ามาเนี่ย
ก็มันบอกว่าจะแต่งงานกับกับหนู กับฉัน
กับหนูกับหนูกับหนูไหน
หนูเนี่ย
เออ
แล้วก็จะไปฆ่าพี่
เฮ้ยจริงเหรอวะปะโทไอ้มาแตก
เออ
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกถนัดซ้ายกระทืบขวาอีกแล้ว
เอาเหรอ น่าจะถนัดหลังมากกว่า เฮ้ยมันจะไปฆ่าพี่ได้ยังไง เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย
คิดถึงพี่จนหนังเคี้ยวพี่ตรงเลย
นี่ถ้าเอ๊ะถ้าถาม
พี่ ไป นี่
ถามจริงๆอะตอนจีบแรกๆเป็นอย่างนี้ <laughs> ถามจริง
ไปเที่ยวไง
อ๋อ
เขาเป็นอะไรวะเนี่ย
ไม่จ้า
เฮ้ย
ไปจัดการไป
มันจะไปฆ่าพี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่
พี่ไม่ยอมหรอกนะปานนั้น
ไป
พี่เนี่ยจะไปฆ่ามัน
เออ
แต่พี่จะขี่มอไซค์ไป
เออไปปะ
เออ
ไปด้วย
เจ้าไปกับพี่ไหม
ไป
ไป พี่จะพาน้องสาวบิดแว่นแว่นแว่นบีบแป้นแป้นแป้นไปกับมอเตอร์ไซค์บิดนะแป้นแน่นปอมาปาเต้นเต้น
อะไรไอ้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 
แต่อะไร อะไรอะไรอะไรกันทำไม
ไม่ เอออะไรวะอะไรนู่นอะ
อะไรเว้ย
อะไรอะอะไรอะ
มึงอย่าแกล้งกูดิวะ
เออ
กูก็ร้องได้เหมือนกันนะเว้ยเพลงเนี้ย
ปีพัด เขาร้องอยู่
ไม่ได้
มึงจับตาดูเลย
พี่ปาอย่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 าเอาเอา
มึงอย่าไปแกล้งกันนะเว้ย
เอางี้ตีเมื่อกี้เนี่ยตีคือไม่ได้เราไม่ได้คีย์ใช่ไหม
ไม่ได้เลยเลย
ระนาดไม่ต้องตีระนาดไม่ต้องตีเอาแค่คล้องเอาแค่คล้องเดียว
เออ ไม่เอาจังหวะให้มันสนุกสนานหน่อย
เออเนี่ยแก
ใช่
กูร้องได้เพลงเนี้ยแหม
เอาจัดการพี่
พี่จะพาน้องสาวบินแว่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 นบินแป้นแป้นแป้นไปกับมอเตอร์ไซค์บินตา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยชิบหาย อะไรวะพวกมึงวะ
เออ
แกล้งทำไมเนี่ย
เอาเจ๊เอาดิเจ๊เอาดิเจ๊เอาดิเจ๊จัดการนี่
เออ มึงเสียไหมเนี่ยไม่น่ามาใส่เสื้อด้อมกูเลยพวกมึงเนี่ย อายเขานะเว้ยไอ้เติ้ล
ฮะ
มันอายเขานะ
ใช่แล้ว
ไปตั้ง
เอาเอางี้ไอ้ของอ๋อของเด็กใหม่ของเด็กใหม่
เด็กใหม่อะดิ
ไม่เอาของไม่เอาปีเอาปีอย่างเดียว
เออ
อาจารย์ชูชีพ
เขาได้ปีเอ้ยเขาเขาได้เพลงมาวะ
น่าจะได้พอได้ไหมได้เพลงไหมเอาเอาเป่าเป่าด้วยแล้ว
เออ
ลองลองลองเป่าดิ
เอาเอาให้เขาได้นะ
เออ
พี่จะพาน้องสาวบินแว่นแว่นแว่นบีบแป้นแป้นแป้นไปกับมอเตอร์ไซค์บินมาเดินเดินไปแต่ไปแต่ไปโอ้
โอ๊ย
ย
โอ้ย ไม่รู้เรื่องเลย
ละนาดเหรอ
มึงเนี่ย
เอ้า
กูก็ว่ามึงโน่นละนาด
โทษทีครับพอดีได้ได้แค่นี้ครับ
จำมาแค่นี้ใช่ไหม
จำมาแค่นี้